สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะ ทางฝั่งลาว ทางฝั่งไทย ทางต่างประเทศ พบพ้อกับช่องแทนคือเก่าพี่น้อง สองอ้ายน้องพากันซอยกันพู้นพี่น้อง น้องดีแท็กกับอันพ่อน้องแทนพากันซอยกันเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็น้องดีแท็กกับอันอาก็ได้ไปอันนั้นแหละพี่น้อง ไปบ่อนซุเพิ่นเฮ็ดงานแหละ เดี๋ยวเฒ่าแก่เฮาสิไปส่งเนาะ เฒ่าแก่เฮาบอกอันนั้น โอ้ สองอ้ายน้องพากันอันนี้
สวัสดีครับป้าลุง
สวัสดีครับป้าลุง เอ้ย ลูกชายข่อยนี่
ไปอยู่นำอาดีบ่
ไปบ่ ไปอยู่นำอาวแท็ก
บ่
บ่
ไปนอนบ่
ไปนอนนำอาวแท็กบ่
พักแผลจะป่า จบความครั้งนี้
ให้อาวแท็กขับไป ให้บักหำนำทาง กล้าบ่ไหวติอาวแท็ก
โอ้ เข้าเลย เนี่ย เขาเห็นมาเบิดแล้ว
แม่นเลย กูเอาไปไว้อยู่พุ้น มันไปซ่อนไว้ มันแล้วเลย ให้พ่อหำเอาขึ้น สองอ้ายน้องพากันซอยกันเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิเอาไปเกือแพะบาดนี้ เกือแพะแล้ว เฮ้ย เจ้าไปซื้อปิ้งไก่เด้อ เดี๋ยวสิตำถั่วถ่า กินข้าวแล้ว แล้วก็ไปหากินต่อ
ตำบักหุ่งเลย
ตำบักหุ่งก็ไปเอาข้าวปุ้นมาสู้ ให้บักหำนำทาง หำนำทาง อาวแท็กไปเข้าทางใด
รถถีบมึงอะ
รถถีบบักหำเด้
ไปขึ้น
ไปขึ้น
ขึ้นได้ไหม สิง
ไปแล้วพี่น้อง
กวดน้ำแล้ว
เออ ข่อยก็สิไปท่า ข่อยก็สิไปท่าจุเจ้าแหละ ไปแล้วพี่น้อง
ลองทาง
พี่น้องพากันซอยกันสองอ้ายน้อง
มันฮ้องคือคน
ได้คนงานสามคนสี่คนนั่นนี่คือสิสบายเนาะ เฮ็ดหยังกะ คอกนี่ครับ เกือบ20พี่น้องคอกนี่10ปลาย เมื่อในพี่น้องความแพะลายนะ ไหนน้องแทนไหนลูกตัวไหนลูก
นี่มันทำหอบ
น้องแทนนะชอบตัวนี้โอ้ยจะแม่นเป็นตาสร้างพี่น้องเอ้ย
น่ารัก
มันน่ารัก
น่าชอบ
อุ้มให้เอาแท็กเบิ่งดูใส่
เห็นผ้าแดดเลย
อุ้มออกมาไหม
ข้าแนวยาว โอ้ไปยายโอ้ บอกมันโลดลูกประธานนะให้เห่าเลยบ่มีไฟ
แพะนี่ประมาณ100พุ่นเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราเบิ่งเราชมพี่น้องตอนกินข้าวว่ามีหยังกินข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้จักสิได้หยังพากันกินข้าวแล้ว ห้องคือแม่ห้องคืออันคนและแม่ แม่พังเสียงคักๆเลยเนาะ ประมาณ100เจ้าว่าฮอดบ่100นี่ ฮะ ฮอด <laughs> อาดาเพิ่นประมาณ100ปลายเพิ่น แม่นนั่นแหละ ลูกมันในคันบ่ตายแฮงร้ายกว่านี้ รอเบิ่งรอส้มพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หยังปั้นเช้าพี่น้องเอ้ย
ตะกี้ให้ลูกใหญ่
ก็นอนนี่แหละพี่น้องหลังจากมาแต่เกลือแพะ
เบิดแน่นอนบ่
น้องดีแท็ก กับเมียเฮากับสามแม่ลูกพากันนอนพี่น้องเอ้ย นอน ปิดนะกลัวเฒ่าเอ้ยไผนะเฮ้ย อีหยังเอาหยังใส่ถุงไปอีกเลย
เอาลง เอาลงนะ
แซ่บ
บ่สมบ่หวาน
บ่สมบ่หวานใส่อีกเลย
โอ้สุกกว่าในกว่าหน้าห้องเลย
ใส่อีหมักนาวนะขอเลยเบิ่งหมักนาวหน่วยน้อยนะมันบ่สมเอาหน่วยใหญ่คือจะใส่เมื่อคืนนี่
ใส่แต่ได้คือว่า
หน้าแป้นนะหน่อยๆแล้วมันสด
มันบ่สมเฮ้ย หน้าตาพี่น้อง เป็นตาแซ่บมักหุ่งสองหน่วยไปเลยพี่น้อง
โอ้ยอยากกินแฮะ
มักหน่วยนี่นะสอเอาน้อยหนึ่ง
ต้องไปส่งแทน
แซ่บแน่นอน
ใส่บางหน้าไว้เบอร์สองหมาใช่
ทำเก็บไหมรถลุงเนี่ย
เพิ่มหมักนาวอีกแล้วหนึ่งเที่ยง
มักนาวลงไปสองเพียง
มันบ่สมเลยแท้
ใส่ไปเลยหน่วยหนึ่ง ใส่อีเลย
มัน
ปลา
มักนาวบ่มีน้ำ
อันนี้มีน้ำลาย
เดี๋ยวสองผู้เมียกับพากันหนีป้าแล้วพี่น้องเอ้ยเงียบอยู่เลยยังว่าอยู่ฟาร์มนี่ก็บ่เพิ่นบ่เอาคนเนี่ยจะสิได้อยู่นำกัน
ม่วนเนาะอยู่
มันมีสองห้องเด้ มีสองห้องเลยก็ครัวก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกิกันบัดนี้ก็
ใส่มะฮุ่งลงไปเรียบร้อย
อันนี้เขาเพิ่นบ่เอา
ตำ แล้วก็กินแล้วก็ไปหาแหย่ไข่มดแดง
กัดลงละ
เดี๋ยวเป็นหนีได้สองคน
กัดถุง
จะเห็นยัง
ไปกับแฟนอยู่กิน
ไปแหย่
อันเด้แนวแยกค่ะอันเดียวแล้วพากันไปเบิดสี่เบิดหานี่แหละ หลังจากที่เขาแล้วก็เฮาก็สิได้ไปแย่ไข่มดแดงกับน้องพี่น้องเอ้ย สองผัวเมีย
จะเสร็จเลยดิ
พากันเฮ็ดกินซอยกัน
เอาโคกก่อนตอนกินบัด
อิ่มแหละ
ยัง
เฮ็ดอะไรแกเอาติแหละ เบิ่งในปาก ปากหรืออีหยังนั่นน่ะ
ปากควย
ปาก
ไปก่อน ไปก่อนแทน
<laughs> ป๊ายเป็นตาแซ่บแท้ๆอือหือ
สีกล่องหาบัดแดงเนาะสีกล่องหาบัดเข้ม
กินเบิร์ด
กินแล้ว
อือ
กินเบิร์ด
อือหือน้ำลายแตก
กินแต่บักหุ่ง
เสียดายบ่มีหมากระทินเนาะ
แม่น
อยากกินแต่บักหุ่งแล้วอยากกิน
ได้กินอยู่ดอกลูก
ถ้ามีเงินจะมานั่งกินหมูกระทะนำกัน
กินแต่บักหุ่ง
อืม
ชิมดูก่อนชิมดูแทนชิมบ่ แซ่บบ่อร่อยบ่
แซ่บอือหือ
อร่อย
อันนะวางไว้แท้นะวางไว้ในหม้อหนึ่งนะก็ได้อ่ะ
ลืมเอาไปแล้ว
อือ
ที่แถวนี้เนาะ
เทใส่นี่ดูนะมันจังอันนั้นโลด
โคตรเผ็ด
อื
โขกปากกันนักนักนะคือว่า
ม โอ้ยนักถ้าใส่เด้ ป้าสีสันพี่น้องตำมะฮุ่ง
อุ้ยง่ายๆนะคือไม่เข้ายัง
คือจะกิน
อ้า
เรียก
ยกลิ่นหอมห้อยๆพี่น้อง
น้ำกระเทียม
หอมกระเทียม ไปพี่น้อง
เดี๋ยวหอมหน่อย
มีหยังกินเลยพี่น้อง
ชี้มือใคร
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ขั้นครับจับครับผมเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
เคลียร์เคลียร์
ขั้นหนึ่งครับผมเป็น
เฮ้ย
มึง
ข้าวไทยอีกบ่
ใครมาปลูก มันมาจาก
เอาเคลียร์เฮ้ยกินข้าวอือหือพี่น้องมื้อนี้เราติดแมงวันเราซื้อมาเป็นโลผู้ใด
คือเมื่อกี้นั่นเบิร์ด
ปิ้งไก่ อิ่มเลยเด้ค่ะ กินโลดอัดมัน อือหือพี่น้อง
หนัง
น้ำมัน
ตูดไก่
ตำบักหุ่งพี่น้อง
ตูดมัน
มีข้าวปุ้นน้ำแล้วก็มีผักลวก
ตูดไก่
ผักบ่ลวกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปิ้งไก่อาหารเช้าวันนี้พี่น้องเอ้ย
มันขี้แตก
อืม
ได้กินข้าวแต่น้ำมันอันนี้มื้อแหละมื้อนี้แหละ
บัดดีปะลุง
ได้กินอัน
ตอนเที่ยงเขาไม่ได้กิน
ตอนเที่ยงก็บ่ได้กินน้ำกันแล้ว มื้อนี้เนาะคือสิอันจักสิจักมื้อจะสิได้เห็นหน้ากันมีแต่สิไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิโทรถามเอา อยู่ใกล้ๆกัน
ไปอะ
สั่นแล้วก็สิเข้าไปหา น้องแทนน่ะกินแล้วแล้ว
เออ
น้องแทนน่ะกินข้าวแล้วอะไรพี่น้องเอ้ย
อะไรมันมาเที่ยวเดียวเนาะ
เราไปส่งมาแต่เที่ยวเดียว
ก็เราบอกว่าตอนอยู่น้องลี่
น้องลี่ก็อยู่นี่แหละใกล้ๆหลังจากมาแต่เฮ็ดงานแล้วน้องชายก็ซอยงานเฮ็ดงานพี่น้อง
เอาโคราชบ่หนึ่ง
น้ำเย็นมากินนะ
หาเมื่อยน้ำเย็นมากินนะลูก
ใส่ละปลาเนี่ย
สบายดีปะลุง
มันสมมันหวาน
เราได้ยังวันนี้แหละสมๆหวานๆนั่นแหละแซ่บ คอยมาขับปุ่นคุยได้ก่อน
เอาค่ะพอข่อยบันไดขาคุย
จบแล้ว จบ
มีชัว
อื้อหือ
หนังไก่
มันก็พอกิน
มาแล้วนะ
แซ่บ
ลูกกระปุ้งก็เลือกลวกเครื่องบน
มาได้ยังวะ
ลวกจนเปื่อย
จนเปื่อย
ล่างอีบ่อน
นะ เอาไปร้านหนัง
กูฉีดยาหมดปวดท้องมือสามก็เท่าพ้นตกอยู่กูมือ
ฮะ ฉีดยา นะ
ฉีดยาก็บ่เป็นหยังดอกยาอันฝนตกอยู่คุมื้อยากับยาอันพ่นอันนั้นแมงวันอยู่เลย น่ากินจะอันกองมันน่ะตายกองจะพอไว้แล้วเนาะ
แล้วพอหลังจนเป็นฟอง
บ่แม่นดอกพองกับพองย่างมันเอง
อืม
บ่แม่นดอกแว้
พูดอยู่หนุ่มกูขาทางรถไฟงาม เป็นป่า
ผักบุ้งอะ
แล้วปล่อยงัวยำป่าน้อง
ผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนี่
ผักบงอันนี้นะ
จะมาปล่อยงัวยำ
บ่กิน
คนยาโตก็ปล่อยงัวลงมัน เป็นเติร์ดเท่านั้น พอ3 มื้อแล้ว
บ่ว่าหยังหลายพี่น้อง กินอีกเด้ บ่ว่าหยังหลายคลิปหน้าพอกันใหม่ลืมข่าวรับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจ้าปะลุงขอขอบคุณล่วงหน้า FC ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมช่องน้องแทน